ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 80 ปีที่แล้ว ช่วงก่อนที่ญี่ปุ่นจะเข้ายึดครองเมียนมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เมียนมาเป็นผู้ผลิตข้าวป้อนตลาดโลกมากถึงปีละ 7 ล้านตัน แต่เมื่อปีที่แล้วเมียนมามีศักยภาพในการส่งออกข้าวเพียง 778,000 ตันเท่านั้น ขณะที่สถิติการส่งออกข้าวของไทยในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านตันต่อปี นักวิเคราะห์เชื่อว่าเป้าหมายของเมียนมาในการกลับมาเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกยังคงต้องใช้เวลาอีกนาน เพราะชาวนาเมียนมาส่วนใหญ่มีปัญหาหนี้สินเพิ่มมากขึ้นขณะที่ราคาข้าวในประเทศก็ตกต่ำลงเป็นอย่างมาก รายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ที่ประเมินการพัฒนาเศรษฐกิจของเมียนมาหลังสิ้นสุดระบอบเผด็จการทหารระบุว่าความเปลี่ยนแปลงในภาคการเกษตรของเมียนมาจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ เนื่องจากในช่วง 100 ปีที่ผ่านมาวิถีชีวิตในเขตชนบทของเมียนมาแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม โคกระบือยังคงเป็นแรงงานหลักในการทำนา และเครื่องมือทุ่นแรงที่ทันสมัยก็ยังคงไม่แพร่หลายมากนัก นอกจากนี้แนวทางในการทำการเกษตรที่ยังคงพึ่งพาวิธีการแบบดั้งเดิมและเมล็ดพันธุ์ส่วนใหญ่ที่มีคุณภาพต่ำก็ถือเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับการผลิตข้าวแบบอุตสาหกรรมของเมียนมา ส่วนเทคโนโลยีการสีข้าวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็ยังคงใช้เครื่องจักรในสมัยอาณานิคม การขนส่งข้าวจากแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดของประเทศคือลุ่มแม่น้ำอิระวดีไปขายยังนครย่างกุ้งต้องใช้ระยะทางเกือบ 200 กิโลเมตร และการส่งข้าวไปขายที่สิงคโปร์ก็มีค่าธรรมเนียมที่สูงมาก ขณะที่การสร้างโรงสีข้าวใหม่หรือการปรับปรุงโรงสีข้าวที่มีอยู่เดิมให้ทันสมัยมากขึ้นต้องใช้เงินลงทุนสูงถึง 15,000 ล้านบาท ปัจจัยเหล่านี้ย่อมไม่ช่วยให้เมียนมาผลิตข้าวได้มากพอสำหรับการเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก ขณะที่สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์มองว่าก่อนการเปิดประเทศภาคอุตสาหกรรมข้าวของเมียนมาได้รับผลกระทบจากการควบคุมของรัฐบาลเป็นอย่างมากและยังคงต้องมีการปรับปรุงในเรื่องระบบการให้สินเชื่อแก่ผู้ผลิตคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวการสีข้าวรวมไปถึงคลังเก็บข้าวแต่นักวิชาการจากสถาบันดังกล่าวก็วิเคราะห์ว่าประเทศไทยอาจเสียเก้าอี้แชมป์การส่งออกข้าวได้หากเมียนมาและกัมพูชาจับมือกันพัฒนาภาคการผลิตข้าวและปฏิรูปนโยบายต่างๆเพื่อเอื้อต่ออุตสาหกรรมข้าวเนื่องจากทั้งสองประเทศมีต้นทุนเดิมที่ดีอยู่แล้วทั้งที่ดินที่อุดมสมบูรณ์และสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เอื้อต่อการเพิ่มผลผลิตในปี 2553 รัฐบาลเมียนมาตั้งสมาคมอุตสาหกรรมข้าวขึ้นเพื่อให้เป็นศูนย์รวมของเกษตรกรผู้ผลิตเจ้าของโรงสีรวมถึงพ่อค้าคนกลางและรัฐบาลเมียนมายังอนุญาตให้สมาคมนี้สามารถส่งออกข้าวโดยไม่ต้องถูกควบคุมจากภาครัฐอีกต่อไปนอกจากนี้ในการพัฒนาภาคการผลิตข้าวเพื่อการส่งออกมีผู้เสนอให้เมียนมาใช้ตัวแบบของอุรุกวัยที่สามารถก้าวขึ้นสู่การเป็นประเทศที่มีผลผลิตข้าวต่อไร่สูงถึง 1.3 ตันในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาซึ่งถือว่ามากเป็นอันดับ 3 ของโลกขณะที่ในปัจจุบันไทยมีผลผลิตข้าวต่อไร่เฉลี่ยไม่ถึง 0.4 ตันโดยตัวแบบของอุรุกวัยเน้นความโปร่งใสและความร่วมมือระหว่างชาวนาโรงสี นักวิจัยและรัฐบาล ซึ่งโรงสีจะให้เงินกู้แก่เกษตรกรสำหรับลงทุนในด้านเครื่องมือและเมล็ดพันธุ์ ออกแผนรับประกันเมื่อเกษตรกรประสบปัญหาพืชผลเสียหาย และโรงสียังทำหน้าที่เป็นผู้ค้าข้าวให้กับต่างประเทศอีกด้วย ขณะที่นักวิจัยก็เป็นฝ่ายพัฒนาพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมและให้ผลผลิตต่อไร่สูง แม้ว่าตัวแบบการพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวของอุรุกวัยดูจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเมียนมา แต่ชาวนาเมียนมาจำนวนมากก็ยังคงไม่สามารถปรับตัวเข้ากับแนวทางการปฏิรูปเศรษฐกิจของรัฐบาลได้ โดยพวกเขาเกรงว่านายทุนและบริษัทต่างชาติขนาดใหญ่จะเข้ายึดที่ทำกินของพวกเขาไป ถ้าหากเมียนมาสามารถพัฒนาการผลิตข้าวให้ขึ้นมาเป็นผู้นำระดับแนวหน้าของโลกได้ในช่วง 20 ปีนี้ ในด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยตอบสนองความต้องการบริโภคข้าว และสร้างความมั่นคงด้านอาหารในอนาคต ซึ่งภายในปี 2578 คาดว่าทั่วโลกจะต้องการข้าวเพิ่มสูงขึ้นถึงปีละ 116 ล้านตัน แต่ในอีกด้านหนึ่ง ประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อย่างเวียดนาม อินเดียและไทยก็ต้องพัฒนาตัวเองเช่นกัน หรืออาจหันไปร่วมมือกันส่งเสริมธุรกิจค้าข้าว อย่างที่เคยมีการเสนอกันไว้ก่อนหน้านี้